เล่งกันเล่งกันเล่งกันเอาไว้จ้ะ หนูน้อยเก่งและดีนี่หลายบ้านเลย ตอนนี้เล็งกันสนุกสนานบุญบันเทิงกันไปเลย บ้านนี่สะอาดขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะมีหนูน้อยคนหนึ่ง ที่เราเห็นอยู่ในภาพไอ้ตอนเพลงยิ้มนะ หมูแคเนี่ย หมูแคหน้าใหญ่ๆหน้ายิ้มสวยๆหน่อย เอ๊ะหมูแคหรือหนูแค อ๋อหนูเอาตัวเล็กลงหน่อยเออ โอ้โหเดี๋ยวนี้เล็งดู เล็งกันเล็งกัน เก็บซะเรียบร้อยเลยโอ้ยน่ารักมากเลย อืมน่ารักมากเลย ก็ทำต่อไปนะลูกนะเล็งกันไปเรื่อยๆทุกวันนะจ๊ะ เอาแค่เจ็ดวันก็พอ อืม ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะลูกนะเล็งกันไปเลยทุกวัน แล้วเรื่อง case study มันหลายวันไม่ใช่ว่าไม่มี case study ออกเพราะมีเป็นกระตักกระตัก โอ้โหออกมา วันหนึ่งกี่เรื่องก็ดี แต่กลัวจะเบื่อกันซะก่อนเพราะนั้นก็เลยสลับฉากกันมั่ง สับเปลี่ยนกันไปมา case study ที่เอามาเล่าสู่กันฟัง ในฝันในฝัน ก็จะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง กฎแห่งกรรมหรือ law of karma ได้ชัดเจนขึ้น บางคนก็ไม่มีความรู้อย่างนี้มาก่อน บางคนเคยได้ยินแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่ใช่ว่าเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ แต่บางคนก็ไม่เชื่อเลย นะจ๊ะแล้วก็ไม่ได้ศึกษา แต่พอมาศึกษาเรื่อง case study ก็เริ่มมีความคิดว่าเออ มันก็ make sense ดีเนี่ยมันก็มีเหตุผล พอที่จะรับฟังกันได้ แล้วก็หลายๆท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งทำให้ครูไม่ใหญ่ก็มีความสุขใจว่าเออ เราก็ไม่เหนื่อยฟรี ทั้งที่การเล่า case study นี่ก็ เราเป็นทำนองนิยายปรัมปรา นะจ๊ะ เล่าสู่กันฟัง ก็เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งแม้เพียงคนเดียวก็ มีความปลื้มปิติยินดี แล้วก็มีเรี่ยวมีแรง ในวัยชรานี้ที่จะออกมาเล่าสู่กันฟังอีก แต่คืนนี้ก็คงจะ ไม่ดึกเหมือนหลายคืนที่ผ่านมาโอ้เลยเลขสี่กันไป หลายวันแล้ววันนี้จะเลิกเร็วหน่อยเพราะวันพรุ่งนี้เรามีนัดกัน ที่จะทำบุญใหญ่กันนะจ๊ะ case study ในศึกษาเอาไว้เนี่ย จะทำให้เราเข้าใจอะไรได้หลายๆอย่าง ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อยเราก็เชื่อว่า ตายแล้วไม่สูญ มีการเวียนว่ายตายเกิดจริงในสังสารวัฏ แล้วก็ไม่ใช่ตายทีเดียวเกิดทีเดียวตายทีเดียวแล้วไปสู่สวรรค์ เหมือนอย่างความเชื่อ ในในความเชื่อเทวนิยม เทพเจ้าอะไรต่างๆเหล่านั้น ที่เชื่อถือแล้วก็ แนะนำกันต่อๆกันมาเพราะ ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เมื่อยังมีเชื้อแห่งการเกิด ยังมีอยู่มันก็ต้องเกิดกันต่อๆกันไปอย่างนั้นแหละ